สวัสดีครับแสนพล
ครับ
ไฟต์สองกับ RWS RajadamnernWorldSeries
ครับ
เป็นไงบ้างครับ ไฟต์นี้กับไฟต์แรกไฟต์ไหนมันตื่นเต้นกว่ากัน
ก็ ไฟต์นี้ก็พร้อมกว่าไฟต์แรกเยอะครับ
อืม ไฟต์แรกผลเป็นไงครับ
<laughs> ก็อืดครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บนิดหน่อยครับก็
อืม
เลยไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับ
อืม แล้วไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สอง
ใช่ครับ
ถ้าถ้าแพ้นี่คือโอกาส
มีโอกาสตกสูงเลยครับ
อืม
ต่างกันยังไงครับไฟต์แรกกับไฟต์นี้เพราะว่าไฟต์แรกต่างคนต่างไม่มีแต้มความกดดันยังไม่มี
ก็แบบเปลี่ยนที่ซ้อมด้วยอะไรอย่างงี้ครับเพิ่งเพิ่ง
อ่าอ่าไฟต์นี้ไฟต์นี้ไฟต์ที่สองนี่พูดถึงต้องชนะแล้วนะ
ต้องชนะอะไรครับ
ต้องชนะกดดันไหมกดดันกับการขึ้นเวทีไฟต์แรกไหม
ก็ กดดันกว่าครับ
แล้วร่างกายเป็นไงครับ
<laughs> โอ้
กับไฟต์แรก
ไฟต์นี้เต็มร้อยกว่าครั้งครั้งครั้งที่แล้วเยอะครับ
เต็มร้อยกว่า มั่นใจ มั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับวันนี้ว่าจะเก็บเก็บคะแนนได้
ครับ ครั้งนี้ก็มั่นใจมากครับ เพราะร่างกายดีครับ
วางแผนไว้ไงบ้างครับแผนการชก
ก็ออกเร็วออกหนักปรับปรับปรับสไตล์เดินเร็วกว่าเดิมครับ
อ่ะแสนพลฝากอะไรถึงฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนมวยที่รอติดตามครับวันนี้
ฝากพี่น้องแฟนมวยและพี่น้องชาวจังหวัดอุบลเป็นกำลังใจด้วยครับ ไฟต์นี้จะทำให้ดีกว่าเดิมครับ ครับ
ครับผมขอโชคดีครับน้องครับ
ครับ